สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้า KOBELCO SK200 Mark 10 SM ครับ เล่นโคลนคุณผู้ชม ตอนนี้โดนโคลนฝังมิดแท็กแล้วครับ ทีมงานบุญถึงหรือว่าหจก.บุญถึงคุณผู้ชม ทำอะไรนั่นนี่เนาะ ตากดินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ทีมงานบุญถึงนี่รู้สึกว่าจะใช้แต่ มีโกเบมาร์คเทนไฟท้ายตัวท็อปด้วยนะคันหนึ่ง เคยถ่ายตอนที่อยู่ บ่อไบโอแก๊ส เอามันดูเด้อโอ้ ก็เดินแรงจัดรถใหม่นะ ตากดินครับตากดิน ดินที่ขุดมันเป็นดินทรายครับ ขุดขึ้นมาแล้วมัน อมน้ำมาด้วย พอขุดมากองเอาไว้มันก็น้ำมันก็จะคายน้ำนะครับ แต่ว่าดินทรายแบบนี้ตากได้ครับตากได้ เพราะว่ามันคายน้ำได้เร็ว แสงไม่ค่อยสวยนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างมืดเลยทีเดียวครับ เมฆฝนเยอะจัด ว่า ดินคลายน้ำเร็วมากครับ ครับน้ำไหล อ้าว ครับ โอ้ เอาดินแห้งๆครับ ที่มันแห้งที่สุดละ มาดักน้ำมาดัก ดินไหลนะครับ แต่จริงๆดินทรายแบบนี้ก็ไม่ค่อยไหลนะครับ เปลี่ยนมุมหน่อยคุณผู้ชม โอ้ เดินชิวๆเลยครับตัวเดินโคตรแรง Mark 10 หจก. HJ Best Engineering นะครับหรือว่าหจก.บุญถึง Engineering ส่วนมากงานขุดลอกห้วยหนองคลองบึงนี่มักจะ เคาะกันหรือว่าเคาะราคากันตอนฤดูฝนครับ หรือว่าช่วงหน้าฝน โดนสักแดดสองแดดครับ น่าจะแห้งนะ น่าจะจับตัวกันแข็งนะครับ พอจับตัวกันแข็งก็ แมคโครโยนต่อได้ครับ รู้ว่ามันยากแต่ก็ต้องทำคุณผู้ชม รถก็มีค่างวดนะครับ มีค่างวดค่าราคาที่ต้องจ่าย โอ้ เฮ้ยไป โอ้แรงจริงๆ คุณนะ น้ำลุยโคลนได้สบายๆ การโยธาหรือว่าก่อสร้างหรือว่า construction นี่คือความหมายเดียวกันครับ แตกต่างกันที่ ภาษาไทยภาษาทางการแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ Engineering ก็วิศวกรนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือวิศวกรนั่นแหละ Engineering เนี่ย น้าแกขับได้คล่องดีนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างกับวัยรุ่นเลยครับ โอ้โห มีแต่ขี้ตมครับ ไม่มีที่ให้ไปแล้วเราก็ได้ โอ้ โอเคคุณผู้ชมผมจัดให้ชม12นาทีนะครับ สำหรับเจ้า KOBELCO SK200 Mark 10 SM ทีมงานบุญถึง ทีมงาน XCVS Engineering ครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับงานขุดลอกบึงห้วยหนองคลองบึงขนาด 70,000 คิว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวิดีโอนี้ลาละครับ